สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้มาเจอกล้วยนะคะ กล้วย กล้วยน้ำว้านะคะ ตัดมาจากสวนนะคะ สวยมากเลยนะนี่แก่แล้วนะคะมาแขวนไว้ เพื่อมันสุกนะเขาว่ากินกล้วยนี่มีประโยชน์มากมายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี น้องใหม่นะคะกำลังเรียนรู้ ท่านได้เห็นคลิปแล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เนี่ยกล้วยน่ากินมากเลยกล้วยจากสวนมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู นะคะ อ่าคุณหมอท่านบอกว่าถ้าวันไหน กินกล้วยได้นะคะ จะหุ่นสวยหุ่นดีเป๊ะเวอร์เลยนะ กล้วยน้ำว้าปลูกเองจากสวนนะคะ นี่ต้องรอหลายวันมันถึงจะสุกนะเนี่ยต้องรอหลายวัน มันถึงจะสุกนะ กล้วยน้ำว้านะคะ ท่านใดที่ปลูกกล้วยนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแนะนำด้วยนะคะ ว่าปลูกยังไงลูกมันถึงจะโตนะคะ ลูกมันถึงจะใหญ่นะคะ มันเขาเรียกว่ามันจะ มันถึงจะดกอย่างเงี้ย มันถึงจะดกนะ บางคนก็ชอบปลูกกล้วยนะบางคนก็ชอบปลูกมะม่วงนะ เดี๋ยว อ่า พี่นานา ดอทคอม นะคะก็จะ ไปไป ถ่ายรูปต้นกล้วยหรือที่สวนให้ดูนะคะ มีสวนกล้วยนะมีสวนกล้วยมีอะไรเราก็จะไป ถ่ายต้นเป็นๆมาให้ดูนะ พี่นานาอยู่สกลนครค่ะอยู่จังหวัดสกลนครนะ ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่า จะเกษียณตัวแล้วก็จะออกมาลองเล่น YouTube ให้มันสนุกสนุกเนาะค่ะนี่ค่ะวันนี้เป็นคลิปแรกนะเป็นคลิปแรกเลยนะ ก็จะเอากล้วยนะคะใครได้ดูแล้วจับอะไรก็ให้กล้วยกล้วยเลยนะคะ ให้เป็นกล้วยกล้วยเลยนะคะเป็นกล้วยกล้วยเลยนะ อืมน่ากินสุกมาคงจะอร่อยมากเลยนะ กล้วยน้ำว้า มีกล้วยหอมเนาะมีกล้วยหอมกล้วย เล็บมือนางนะกล้วยหอมใหญ่ ลูกนี้มีเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ใบหวยนะคะเนี่ย อันนี้มี เครือนี้ก็จะมีอยู่สาม สามหวี มีอยู่สามหวีตัดมาใหม่ๆเลยอันนี้ก็มีกี่ลูกเนี่ย ถ้าเป็นกล้วยหอมในเซเว่นเขาก็จะนับขายเป็นลูกๆเลยนะ เขาจะนับขายเป็นลูกๆเลยนะคะเขาไม่ได้ขายเป็นหวีแบบนี้สกลนครกล้วยหวีหนึ่งขายอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะ แต่ถ้าตามบ้านนอกก็จะขายหวีละยี่สิบบาทสามหวีห้าสิบบาทค่ะ ใครมีสวนกล้วยก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะไม่ต้องไปซื้อนะคะสามารถ ตัดมากินได้เลยนะคะ ท่านใดเห็นคลิปพี่นานาแล้วนะคะ ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ยูทูบเบอร์ใหม่ด้วยนะคะ มาให้ยูทูบเบอร์ใหม่ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้มาแกล้งคลิปแบบ กล้วยกล้วยรวยๆสุขภาพแข็งแรงเลยค่ะ นะคะ คลิปนี้พี่นานาก็จะ ลงให้ท่านเข้ามา เอฟกล้วยการค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะกราบขอบคุณและกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชม ช่องของพี่นานานะคะ กราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะ